สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแพทในช่วงบ่ายของมือวันที่สิบเก้าเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของแม่วันเล่าบอกเขานะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่วันเล่าก็หลุดไปนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นแนวทางของแม่วันเล่ากับเขามาโดยตลอดนะคะมาผิดงวดที่ผ่านมานี่งวดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่าค่ะสำหรับแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะได้มาแล้วพร้อมตัววงกลมคู่หนึ่งค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะแม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วันมื้อนี้มาถามอันเบิ้งนี่ล่ะแนวทางนี่ล่ะค่ะแม่วันคะ
เออว่าสิให้ลงล่างหัวเหล็กนั่นล่ะ เพราะว่ามื้อก่อนนี่พอดีมันคบกับบุญบ้านบุญหยังแม่ก็เลยบ่ได้ให้ลงนะ
ค่ะ อืมก็เห็นอันอันทายมาเบิ่งอันเขาเจ้าแข่งเรือแข่งหยังติคะแม่วัน
เออ
อ่า โอ้ดีเนาะทั้งทั้งบ้านแม่วันเนาะดีเนาะเขาเจ้าเฮ็ดประเพณีดีเนาะค่ะ
ได้ส่งให้ ฮะ เออเฮ็ดทุกปีนั่นแหละ
อืมค่ะ
ห่อข้าวสากก็เฮ็ดทุกปี
ค่ะโอ้ดีดี
อืม แม่ปล่อยอันอันนั้นให้พญานาคเห็นบ่พวกผ้าแพรอีหยัง
เห็นเห็น ค่ะคือจังมีผ้าไตรพร้อมแม่นบ่คะแม่วัน
มีผ้าไตรให้องค์ปู่นำเด้เพิ่นบวชเนาะ
อ๋อ
อืมส่งให้เพิ่นเบิดเลยอืม
ค่ะ
แม่ล้างหัวเลขมือไหลเรือไฟนั่น แม่เอาไว้แล้วแต่ว่ามันบ่ทันได้ว่างแม่ก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
ค่ะ
ล้างหัวเลขนั่นเพิ่นให้เลขกระปูนะ
ค่ะ
เลขกระปูมันมีสามเก้าเจ็ดเก้า
อ่าเลขปู มีสามเก้า
อืม
เจ็ดเก้าค่ะ
เออเขาตั้งสามตัวไว้ซะก่อนหันจักสองคู่
ค่ะ
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้าค่ะ
แล้วก็ หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าค่ะ
บัดตัวเจ็ดเก้านี่ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าค่ะ
เออเอาไว้สามคู่ตัวนี้เบิ่งซะก่อน
ค่ะ
บัดอันนี้ฝันน่ะฝันว่าเพิ่นเอาน้ำผึ้งมาให้
ค่ะ
ว่าน้ำผึ้งมาให้มันสมาออกเล่าวแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ
ว่ามันขึ้นมันออก
แม่พัน
อัน
ฮะ
มันขึ้นมันออกเก้าแปดหกห้า
เออมันออกหกหาแนะนำตัวกลับของผึ่งเนาะ
อ๋อค่ะแม่วัน
เด็กผึ่งมันมีสิบหกขาหกเก้าหก แล้วแม่ก็เลยว่าบ่เผาลงซะตัวนี้เห็นมันออกแล้วแม่พักเบิ่งฟันซะก่อนเบิ่งแม่ อันนี้เบิ่งก่อนลงเบิ่งตะเลกกับปูนี่ไว้ซะก่อนนะ
โอ้ลงไว้แต่เลขปูนี่เนาะค่ะเนาะ
เออลงตะเลกปูนี่ซะก่อนที่แรกแม่ว่าสิลงเทิงผึ่งอยู่แล้วบัดนี้เห็นมันออกล่าวเป็นตัวกลับแล้วแม่สิหยุดซะก่อน
อืมค่ะ
เดี๋ยวลงลงไว้แต่กับปูของปูนาคนี่ซะก่อน
อ๋ออันนี้ของปูนาคนะคะ
เออของปูนาคอันนี้นะ
ค่ะ
เลยลงหลามหัวเหล็กก่อนเพราะว่าเทืออันนี้มันไปเข้าออมสินธกสคนนี้เข้านะ
อืม
เอ้ย
ยังว่ามันมักไปจังสันเด้ของแม่วัน
ดูมาเขาท่า เออถ้าเพิ่นบ่เข้าไทยงวดนี้แม่ว่าแม่สิหยุดซะก่อนว่าเว้าน้ำปูเพิ่นคืนนี่
อืมค่ะ
ขับบ่ขับบ่เข้าในอันของรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยแม่ว่าแม่สิพัก เนี่ยพวกออมสินน่ะเขาโทรมาเอาเองจังซี่นะ
อืม มันก็เข้าดี
เออ
เหลือเหลือเกินเนาะของแม่วันเนาะไปเข้าตะอันตั้งปุ่นเนาะ
มันเขาแต่ออมสินก็ธกสแบบตรงๆเลยได้แบบสามโตตรงเลยแล้วของเขาของเขาก็ได้
นั่นแล้ว
เออเอ้ยว่ามันกระลุดไปได้นี่ปูเอ้ยค่ะแม่นบ่เขางวดนี้นะงวดหน้าแม่สิพักซะก่อน
อืม ค่ะแม่วัน
อืมมัน มันไปเข้าหน้าเข้าหลังกับโมซื้อหมดลอตเตอรี่บ่ได้มันก็บ่ได้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็เบิ่งไปซะนี่ซะก่อนเนี่ยบัดนี้ถ้าเบิ่งมาเพิ่นมาอีกจังไดแม่สิโทรหาใหม่
ค่ะ
แต่ว่าแม่ แม่มักสามเก่าเด้
แม่วันมากสามเก้านะคะ
เออคนสิมักสามเก่านั่น เมื่อคืนนี่แม่มาฝันน่ะแม่ฝันเขาเอาของมาให้แม่แต่งพระเขาให้กินแม่ว่ามันมีสาม
คือว่ามีสาม
พระเขาสาม พระเขาสามถ้วยแม่ว่ามันมีสามก็สั่งแต่สามศูนย์เท่านั้นแหละ
เออ แต่งพัก
อยู่ใน
แต่งผ้าขาวมามีมีถ้วยสามสามใบนะคะแม่วันเฮ้ยมีมีถาด
เออ เออถ้วยสามใบถ้วยสามใบเนี่ยเพราะว่ามันให้แนะนำกับปู
เออ
ถ้าว่ามันไปสามเก่าน้ำกับปูมันสิมาสามศูนย์นั่นแหละพระเขาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ฝันเห็นพระเขาแต่เก่ามันจะออกสามศูนย์จังสี่นะ
อืมก็แสดงว่าจะเอาสามศูนย์เอาสามศูนย์ไว้อีกคู่หนึ่งติคะแม่วันคะ
ใช่ไหม ฮะ เออแต่ว่าถึงว่าขันตั้งเลนเอาสามศูนย์ไว้คู่หนึ่งนั่นน่ะ
อืมโอ้แม่วันเอามาใส่กันแล้วเป็นศูนย์สามเก้านี่เป็นบอแม่วันคะ
เออให้ตัดเลนเอาในหันเพราะว่าแม่ใส่ศูนย์สามเก่าอยู่เด้
เออเอาเอา เอาอันนี้ตัดเลนสามศูนย์อีกคู่หนึ่งเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืม ค่ะ
คิดว่ามีสามอันเดี๋ยวจะสิเป็นบนเป็นลางคูณแล้วเด้อ
ค่ะได้ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นอันนี้ก็ให้คูณบนคูณล่างเอาเนี่ยตัดเลนเอาน้ำแน่สินะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าฟังเบิ่งเพิ่นมาผมอีกพุ่นละเพิ่นว่าได้ใดแม่จังสิโทรหาอีกตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ
เพราะว่ากำลังเหลียวบุญสวงเฮือว่านนี่มาเมื่อคืนนี่ก็ มันก็มานอน มันเมื่อยแล้วมันเพลียเนาะมันเบิดมือเบิดเว้น
ค่ะ
สองมื้อเอ้ยเนาะเขาแข่งก็ได้
อืม
แต่แล้วงานบ้านงานหยังกับอันนี้
ใครอยู่น้ำน้ำบักท่วมขึ้นไปเนาะแม่บ้านเนาะค่ะ
น้ำมันก็ขึ้นสูงซ้ำแม่ส่งลูกไปเจ้าเบิ่งแล้วต่ำสูงกับตะฟังกับจำนั่นแหละ
อืมค่ะ
มื้อนี้ก็ขึ้นแห้งแล้วมื้อนี้ก็ขึ้นแห้งเติบอยู่แต่ว่าบ่ท่วมดอกบ้านแม่นะ
ค่ะ แต่ว่าฝนบ่ตกแล้ว
แต่มันท่วมบ้านแม่
อันฝนบ่ตกแล้วบ่คะแม่วัน
นะ ตกนี่ฝนตกอยู่นี่เริ่มเข้ามาอีกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อยู่บ้านบ่ตก
มื้อนี้บ่ตกค่ะตกมื้อวานนี่ตกยามมื้อคืนค่ะมันตกยามมื้อคืนส่วนมากสิตกแต่ยามมื้อคืน
เออ โอ้
ค่ะ
เมื่อวานหยุดอยู่ฝนมื้อนี้มันเข้ามาทั้งเขมราชชนุมานนี่มันมาปึ๊ดเลยมันมืดมาเบิดเลยตกแห้งเลยนะนี่นะ
อืม ค่ะค่ะ
ฝนมาทางใต้เขามันเข้าทางใต้เนาะมันสิเข้าไปทางอุบลทางอันนี้เนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
เอาลงเบิ่งซ้ำนี่แหละนางเบิ่งเลยเลย
จ้าจ้าได้ค่ะแม่วัน
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรจงค่อยโทรมาเด้อค่ะแม่วันเด้อ
จ้าจ้ากันมันมีนี่ได้แม่สิโทรหาอีกเทื่อนึง
ได้ค่ะแม่วันขอบคุณแม่วันหลายๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับดีจ้าโชคดีเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะ เอามานี่นะคะแม่วันกับมีแนวทางมาฝากเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขน้ำสัตว์น้ำปูนานะคะพี่น้องคะ น้ำปูนานะคะอ่าปูนานะคะน้ำสัตว์ก็สิเป็นสามเก้าเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะมีสองคู่ค่ะสามเก้ากับเจ็ดเก้าบัดนี้นะคะ อ่าแม่วันเราก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่ค่ะก็เลยเป็นศูนย์สามเก้า หนึ่งสามเก้าห้าเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะแล้วก็มีสามศูนย์อีกคู่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง แม่วันเราก็เน้นให้มื้อนี้ค่ะแม่วันเรามักสามเก้านะคะอันนี้มักเป็นการส่วนตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะเอาไว้พอกันไหมก็เป็นในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ